เจนนี่ โพสต์แซะใคร งานนี้มีสะดุ้ง ตอนหนุ่มยังโผล่คอมเมนต์ เป็นอีกหนึ่งสาวโสดที่กำลังถูกจับตามองในเรื่องของความรักอยู่ในตอนนี้ สำหรับ เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น หรือ รัชนก สวรรณเกตุ ที่ล่าสุดนั้นเธอได้โพสต์พร้อมแคปชั่นว่าคนชายชายทำโพสต์โสด แต่อยู่ในโหมดเมียถ่ายรูปให้พร้อมบอกว่าใครจีบใครเช็คให้ดีนะ เขาหยบเพแหละ เรากะเช่นกัน ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นิ้ว คนหญิงกัน ผัวไม่ถ่ายให้ กะให้คนชายอื่นมาถ่ายให้นี้ ให้มันรู้กันไป ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานนี้ตำรวจหนุ่ม มูชินยิว หรือ ยิว ฉัตรมงคล สมแก้ว หรือ สต.ฉัตรมงคล สมแก้ว พระเอกมิวสิกประยานน้อยของเจนนี่ที่มีข่าวกันก่อนหน้านี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าไม้รูปลงนี่ครับ มาถ่ายให้หน่อยซึ่ง เจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบพร้อมแซวด้วยว่าเอากี่รูปดีครับไปเดทกัน หยอก